ครับ ยังกันได้นะครับ หมดตังค์นะครับ เอาของที่นะครับ ไปตรวจประกาศเนอะ ค่อยกันเชิญจัดกัน ครับ สายมือทางวัดน้ำโจ้ เตรียมท่าหน้านี่เป็นผู้ประกาศนะ เจ้าไปหลวงเนี่ยนะ ขอให้ได้ขายผ่อนขายหลัง จะได้มากับมันมาจากงานวัดน้ำโจ้
อำเภอ ท่านรองประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
และในลำดับนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านเจ้าคณะตำบลขวงมุง เจ้าแดง หรือว่าตุ๊ประพันธ์ ชยธโร ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะตำบลขวงมุง ท่านพระครูวิสุทธิประภากร ขอบคุณพ่อกำนันสมพร ชูศิลป์ ในฐานะที่เป็นพ่อกำนันฝ่ายปกครองของตำบลดอนแก้วที่ได้ พี่น้องประนมมือขึ้นพร้อมกันนะครับเน้อ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāya sabbaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
กราบขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าทั้งหกรูปนะครับ ขอบพระคุณ ครับ เวฬุวัน พี่น้องประนมมือขึ้นพร้อมกันนะครับเน้อ
Vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
ในอำเภอสารภีเฮานี่มีสองรูป ที่ท่านพระครูสาคริยานุวัฒน์นั่งอยู่ใกล้ผมเนี่ยบอกว่า โอ้ สภาพร่างกายจิตใจนี่เยี่ยม ถ้าเป็นรถนี่เสียก็แชสซีก็คือช่วงล่างอย่างเดียว ส่งสมณศักดิ์
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
ให้สาขอกราบขอบพระคุณและเมตตาของท่านพระคุณเจ้า ท่านพระครูโสภณธรรมานุวัฒน์ และก็ขอบพระคุณท่านนายกศรี
Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. ต่อไปเฮากล่าวคำปู๋จา กำขอสุมาพร้อมกั๋นนะครับ Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ sabbaṃ to saṃ khamatu no. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงล้ำก้ำเกิน ยังดวงวิญญาณของท่าน ในสมัยเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ จะเป็นกรรม
อำเภอมีนส้มป่อย ไปขอขมาเรียบร้อย ก็จะได้ไหว้สากราบอาราธนาเป็นที่เรียบร้อย ไหว้สากราบอาราธนาหลวงพ่อ ท่านเจ้าคณะอำเภอสารภีนะครับ คณะตำบลทุกตำบล พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า สามเณรเจ้าทุกรูปทุกองค์ครับ อันมีประธานสงฆ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอสารภี ได้นำวางดอกไม้จันทน์ พี่น้องเราที่มีดอกไม้จันทน์ในมือรอสักกำนะครับเด้อ รอท่านพระคุณเจ้าเรียบร้อย เอาสวยดอก ที่ได้เมตตานะครับ คือคำแนะนำ ตลอดทั้งได้นำปัจจัยมาสมทบมาเป็นเจ้าภาพร่วม ในนามของคณะศรัทธาอันมีตุ๊เจ้าพระนายและก็พี่น้องเฮา ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาของคณะสงฆ์อำเภอสารภีครับ และก็ขอขอบคุณพี่น้องศรัทธาเฮาเน้อนะครับ บ่ว่าจะเป็นบ้านใกล้บ้านไกล โดยเฉพาะพี่น้องน้ำโจ้เฮา ถึงแม้ว่าตุ๊ลุง ถ้าพี่น้องบ่มีธุระอะไรเพื่อรอ รอที่เฮาได้นำร่างกายไร้วิญญาณของพระมหาเถระได้ไปยังที่บริเวณนะครับ จุดที่จะทำการประชุมเพลิง ซึ่งเป็นเมรุชั่วคราว หลังจากนั้นเราก็จะได้ไหว้สากราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าได้กดสวิตช์ไฟ รอหื้อประชุมเพลิงก่อน แต่ยังบ่เสร็จบริบูรณ์ทั้งหมดนะครับ อุปสรรค มันจะบ่ม่วนบ่งันนะครับ ต่อคนที่จากไป ขณะเดียวกันบ่ม่วนบ่งันกับคนที่มาร่วมทำบุญ วางปุ๊บเนี่ย เกือบจะจนผ้านะครับ อันนั้นช่วยกันหลายๆ คน ไม้มีบ่ครับ พ่อหลวงสุรินทร์ช่วยผ่อด้วยเนอะนะครับ และท่านพระคุณเจ้า ท่านพระครูจาคยานุวัฒน์ ตลอดทั้งท่านพระปลัดอดุลนะครับ พระสงฆ์องค์เณร ท่านพระคุณเจ้า ท่านเจ้าคณะอำเภอสารภี ได้กดสวิตช์ไฟเพื่อทำการประชุมเพลิง หลายท่านหลายฝ่ายเนอะมาช่วยกัน พี่หนานเต๋อเขาก็มานะครับ ทีมงานของพ่อหลวงสุรินทร์ ชูดวงก็มา บ่ได้แบ่งแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ถึงแม้ว่าศรัทธาปราสาทเจ้าปราสาทจะเป็นคนละศรัทธาก็ตาม นี่คือความมีน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องบ้านเฮาที่ช่วยกันครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า อันนี้ท่านเจ้าคณะตำบลนะครับ ดอนแก้วตาดกว้าง ต้องปฏิบัติตามพระวินัย ถึงแม้ว่าจะพรรษานักพรรษาน้อย เฮาก็ถือว่าเป็นพระสงฆ์ บัดนี้นะครับ ตุ๊ลุงแดงหรือว่าตุ๊ป้อ ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย มันมีไม้ค้ำอยู่ ระวังหน่อยเนี่ย ดันมาตรงนี้หน่อย เอาไม้ค้ำออกมาก่อน พี่หนานเต๋อค้ำมาที่ก้า ศาลาเปิ้นฮู้อะ เปิ้นบอก สจ. ปากได้เปิ้นฮู้ เฮาก็ฮู้ว่ามันเอียงเนาะ มันเกิน 45 องศา มันก็กลัวมาเลยเนาะ เออ ค้ำหน่อย เออ นะ พ่อกำนันสมพรช่วยหน่อย เออ นะครับ เป่า เป่าหน่อย เอาดีนะครับ ตั้งเป๋นสง่างามนะครับ ก่อนที่จะทำการประชุมเพลิง สมกับผ้าพี่น้องครับ สี่เหลี่ยมสี่แฉก ผมเคยถามว่า เอ๊ะ อย่างพระสงฆ์เวลาเปิ้นเผาศพตุ๊เจ้า หรือว่าประชุมเพลิงตุ๊เจ้า เปิ้นยังมีผ้าไว้ตังบน ผมถาม
เจ้าของรถนะครับ มาคือกับเจ้านะครับ